นี่แม่นุ่นไอ้เช่ลูกฉันน่ะมาสอบได้ที่หนึ่งของรุ่นเลยนะเก่งไหมลูกฉันน่ะ
พ่อแม่สวัสดีครับ
ปีหน้านะก็จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
เอาของมาฝาก
เดินไปไหนมาไหนนะก็มีแต่คนนับหน้าถือตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันหยุดนะก็ไม่เคยหยุดทำงานเลย ทำไม่กี่ปีนะก็ได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าคนนายคนละ
ยังไงก็
มันน่ะไปไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
รักษาร่างกายบ้าง <laughs> เซ็นนี่หน่อยดิ เฮ้ย ใครๆก็ว่าทำกันเนี่ย
ผมซื้อเสื้อผ้ามาให้ใส่วันขึ้นบ้านใหม่นะครับ
อ๋อ
เนี่ยพ่อเดี๋ยวถ้าเราย้ายไปบ้านใหม่กันนะมีที่ให้พ่อปลูกทุเรียนด้วยนะ บ้านกว้างเลยแหละ
จริงๆแล้วว่าข้าวของอะไรเราก็ไม่เคยอยากได้ ก็แค่อยากเห็นเขามีครอบครัวที่อบอุ่น
มึงยังมีความเป็นครูอยู่ไหมอะ
ไม่เบียดเบียนใคร แค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้ว